สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับคลื่นไอทีนะคะ ซึ่งในตอนนี้นะคะบุพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่งานเปิดตัว solution ใหม่นะคะเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของความซับซ้อนนะคะในระบบของ cloud นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศภายในงานค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะบุจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาพูดถึงตัว Product ดีๆอย่างนี้กันค่ะ
เข้ามาด้วยนะถัดมาพอเรามีพื้นฐานเสร็จปั๊บเขาก็มองเรื่องของอะไรฮะเราก็จะเห็นเรื่องของ service ต่างๆ ตามเข้ามา Smart Health Smart ของ Learning นะเรื่องของอะไรฮะพวกของความเท่าเทียมกันทางสังคมในการที่เข้ามาใช้เรื่องพวกนี้ ตอนนี้เรายังมีช่องว่างในบางจุดอยู่ แต่ถ้าเกิดมี ไอ ที เข้ามาปั๊บเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะนะฮะตามต่างจังหวัดตามอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเขาก็พูดถึงว่าเราเอา ไอ ที เข้ามากับอะไรฮะตัว อุตสาหกรรมอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรฮะทางเกษตรกรรมการท่องเที่ยวหาอุตสาหกรรมการบริการอย่างเงี้ย service ต่างๆ สุดท้ายสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของ smart environment เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรฮะ ไอ ซี ที for green ไอ ซี ที for green เอา ไอ ที มาเพื่อจะอะไรฮะลดภาวะโลกร้อนการลดการใช้กระดาษอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น green ไอ ซี ที นะฮะนี่คือสิ่งที่เรามองฮะเขาได้ถามว่าเอ๊ะแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับอะไรฮะเทคโนโลยีเกี่ยวอะไรกับ cloud อย่างนี้ผมบอกฮะถ้าเรามองปั๊บเนี่ยคือ ไอ ที มันกลายเป็น infra พื้นฐาน มันเป็นอะไรที่ใช้เน้นในเรื่องของเอาไปเพิ่มในภาคของ service ให้อะมันแข่งขันกันตรงจุดนั้นนะ นะเวลาผมผมตอนผมบรรยายผมยกตัวอย่างของสายการบินนะครับบอกว่าสายการบินเนี่ยทำ mobile apps นะเพราะว่าต้องการไปเพิ่ม service ให้มันต่าง วันนี้จองตั๋วเครื่องบินเนี่ยนะฮะทำ mobile มันต้องทำให้หมดแหละแต่มันต้องทำอะไรมากกว่านั้นนะผมไปอ่านบางที่ผมยังงงเลยเขาทำยังไงนะเขาบอกเขามีแอปสำหรับป้องกัน jet lag อะ ผมก็ไม่ทราบว่าทำอะไรนะ แต่นี่คือหรือว่าสามารถจะ track ได้ว่ากระเป๋าเราหาย อย่างเงี้ยถ้าผมมีบริการอย่างเงี้ยกระเป๋าผมหายแล้วแจ้งผมล่วงหน้าไม่ใช่ไปยืนนั่งรอไปยืนรออยู่ตอนที่ที่เอากระเป๋าแล้วไม่ได้อย่างเงี้ยความรู้สึกมันก็เสีย เนี่ยฮะคือเขาพยายามจะมองหลายๆอย่างทำให้เกิด service ที่ต่าง คือวันนี้เราพูดง่ายๆว่าโลกมันกำลังเปลี่ยนนะฮะงั้นก็สิ่งที่บรรยายให้ฟังว่า เราเห็นข้างหน้า front มันเปลี่ยน แต่ข้างหลังจริงๆที่มันเปลี่ยนได้เนี่ยเพราะมันมี cloud อยู่ แต่บางทีบางคนไม่ทราบว่ามันเปลี่ยนเพราะมันมี cloud อยู่ข้างหลัง Data มันตามเราไปทุกที่เห็นไหมฮะมัน service มันตามเราไปทุกที่ทุก device นะฮะคือคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ส่วนมันจะเป็น cloud ของใครของค่ายไหนเนี่ยนั่นก็คืออีกจุดหนึ่งที่อย่างทาง ซี เอ เขาบอกให้นั่นคือ choice ที่คุณต้องไปเลือกเอาใช่ไหมฮะดูความเหมาะสมว่าอะไร
เพราะว่าทุกวันนี้เราก็จะต้องไป cloud แต่สิ่งหนึ่งที่ตะกี้คุณมานี่พูดถึงว่าวันที่เราตัดสินใจว่าเราจะไป cloud แล้วเนี่ยมันมีเรื่องที่ทำให้ ไอ ที ต้องหนักใจ ว่าถ้าเราจะไป cloud นั้นเราจะไปยังไง เพราะว่ามันมีทางเลือกเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะอย่างเริ่มต้นเนี่ยเรื่องของตัวแอปพลิเคชัน เราจะเลือกอะไรดีที่เราจะโอเคใช้แอปพลิเคชันนั้นขึ้นสู่ cloud แล้วถ้าไป cloud นั้นเราจะไปแบบไหน จะไปทั้งแบบลูกผสมไฮบริดหรือจะไปแบบ Public หรือว่าจะใช้แบบของเดิมดี อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ ไอ ที ต้องตัดสินใจ ต้องเลือกว่าแอปพลิเคชันไหน ขณะเดียวกันเนี่ยพอเลือกแอปพลิเคชันเสร็จเนี่ยเราก็ต้องเลือกว่าแล้ว environment ไหนที่เราจะไปพร้อมกับระบบงานที่เราเลือก ระบบงานนั้นเราจะตัดสินใจได้ยังไงว่าจะเป็น private หรือว่าเราจะไปใช้ software as a service ดี ไปเป็น public ดี หรือว่าจะเป็นลักษณะ private ดี เหล่านี้เป็นเรียกว่าเป็นทางเลือกที่มากมายที่ทาง ไอ ที ต้องตัดสินใจ แต่การตัดสินใจนั้นน่ะมันก็ จะตัดสินใจยังไงก็ได้ แต่มันมีข้อกำหนดอันหนึ่งหรือว่าข้อเงื่อนไขอันหนึ่งของความยากของการตัดสินใจคือเราจะตัดสินใจยังไง ให้อยู่บนพื้นฐานที่ถูกต้องก็คือเรื่องของประสิทธิภาพ เรื่องของ cost แล้วก็เรื่องของความยั่งยืนนั้นยังคงอยู่กับองค์กรและต่อ business ได้ อันนี้คือเป็นที่มาของวันนี้ เรื่องของการวัดเรื่องของ service ขณะเดียวกันเนี่ยทั้งสองลูกลูกค้าทั้งสองแบบนะคะไม่ว่าจะเป็น Service Provider หรือว่า Enterprise ที่ในสไลด์ก่อนหน้านี้ สิ่งหนึ่งที่ ซี เอ provide นอกจากตัวเทคโนโลยีแล้วเนี่ยเรายัง provide เรื่องของการให้คำปรึกษาหรือว่าเรื่องของ Service นะคะว่าให้คำปรึกษาว่าถ้าในกรณีที่ Service Provider เนี่ยต้องการที่จะให้บริการทางด้านนี้เนี่ยเราจะมีเรื่องของ Cloud Market Accelerator ในเรื่องของว่าเราจะแนะนำเขานะว่าถ้าเราจะ go to market เนี่ยมีสิ่งใดบ้างที่ทาง Service Provider ควรจะพิจารณาหรือ หรือควรจะต้องทำในขณะเดียวกันในเรื่องของตัว Enterprise เราก็จะมีการให้คำปรึกษา Service ว่าถ้าคุณต้องการที่จะตั้ง Cloud เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีสิ่งไหนบ้างที่จะต้องพิจารณาแล้วก็มี Impact อะไรที่จะเกิดขึ้นในองค์กร ก็คือช่วยให้องค์กรลูกค้าเนี่ยค่ะสมมุติว่าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไป Cloud หรือว่า Move ทุกอย่างขึ้น virtualization มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งว่าแล้วเราจะ move ยังไงให้มันคุ้มทุน move ยังไงให้ประหยัด move ยังไงให้สามารถยังคงตอบโจทย์ business ได้อย่างมีประสิทธิภาพถูกไหมซึ่งเป็นคำถามที่ ไอ ที Manager เนี่ยต้องตอบ ดังนั้นในตัว tool ตัวนี้ก็จะมาช่วยเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าดีไซน์แล้วก็ออกแบบแล้วก็ deliver ว่าถ้าวันต้อง move ไปที่เรื่องของ cloud หรือ virtualize เนี่ยแล้วด้วยปริมาณงาน workload ที่รันอยู่ตอนนี้เราควรที่จะดีไซน์ virtual หรือ cloud ของเราเนี่ยเป็นลักษณะยังไง อันที่หนึ่งเราควรที่จะกำหนด config หรือว่าให้ sizing ของของตัว virtualize เป็นลักษณะแบบไหน ขนาดไหนเพื่อให้ตอบกับอะไรจะสอดคล้องกับ หนึ่ง business requirement แล้วก็ workload ที่รันอยู่ นอกจากช่วยในเรื่องของการดีไซน์แล้วก็การแนะนำแล้วเนี่ยใน long term เนี่ยตัวของตัว placement ตัวนี้ก็สามารถที่จะ predict ได้ด้วยว่าสามารถที่จะ simulate ว่าในกรณีที่มี demand มากขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าเรา forecast ว่าอีก สองสาม เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีการควบรวมกิจการ หรือว่าจะมี ปริมาณ volume หรือ transaction ที่จะรันอยู่บน virtualize มากขึ้นเนี่ยเราควรที่จะเตรียมเครื่องหรือว่าขยาย ตัว resource นั้นในลักษณะทิศทางใด เราสามารถทำลักษณะ predict หรือ forecast จาก tool ตัวนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งจุดเด่นของตัวตัวนี้ก็คือช่วยทำให้ คน ไอ ที เองเนี่ยสามารถที่จะ maintain เรื่องของ performance และ response time ที่ตอบโจทย์ business ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีข้อมูลที่ดีที่จะเอาไปอธิบาย business ได้อย่างโปร่งใสว่าการที่เรา suggest ว่าจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการเพิ่ม resource เนี่ยเราเอาข้อมูลพวกนี้มาจากที่ใด ไม่ได้ว่าคิดเอาเองแน่นอน
We have launched a, a suite of uh, ten solutions and two service offerings to, to simplify uh, and the deployment of uh, cloud by both uh, enterprises and service providers. And uh, it's primarily focused at uh, agility, uh, cost reduction, and also uh, the ability to leverage on existing uh, best practices and life cycles.
วันนี้เนี่ยเรา launch product ทางด้าน Cloud นะคะเป็น สาม product นะคะซึ่ง สาม product นี้เนี่ยจะช่วย ทั้งในด้านลูกค้าเอกชนนะคะองค์กรขนาดใหญ่แล้วก็ผู้ให้บริการทางด้าน Cloud เพื่ออะไรประโยชน์ สาม ข้อนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการง่ายและก็ยืดหยุ่นนะคะแล้วก็เรื่องที่สามก็คือการสามารถนำ ทรัพยากรในองค์กรมาใช้ประโยชน์อีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ
The current trends that we are seeing in Thailand and in the region, uh, from an enterprise perspective, we do see uh, a, a latent demand for private cloud. Uh, the enterprises do see the benefits of private cloud, and with that, we do see with the launch of our solution supporting private cloud and the surrounding aspects of it, uh, substantial uh, growth and uh, take-up rate from our customer base.
ก็เขาพูดถึง product ที่เรา launch ในวันนี้นะคะ เป็น product ที่ตอบสนองลูกค้าแบบองค์กรในเรื่องของ cloud การนำ cloud ไปใช้ แล้วลูกค้าที่ในองค์กรที่นำ cloud ไปใช้เนี่ยต้องบอกว่ามีการตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็มีคิดว่าเทรนด์ในการใช้เนี่ยจะเติบโตเรียกว่าชนิดว่ามากนะคะ ใช้คำว่ามากเลยค่ะ So uh, she's uh, want us to address um, the customer would be uh, confident uh, in uh, C A Technologies, the solution, and uh, trust to uh, uh, deploy our offerings.
Mm-hmm. Okay. Mm,
Yeah.
okay. So C A has been in the business of I T management for more than uh, thirty-five years now. This is our bread and butter. So what we are doing, bringing to the market, is a capability to provide I T management from the traditional heterogeneous vendors to now moving it to the cloud and providing the same level of capabilities.
ค่ะบริษัท ซี เอ Technologies นะคะเป็นบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์ทางด้าน ไอ ที Management เนี่ยหรือบริหารจัดการทางด้าน ไอ ที เนี่ยมามากกว่า สามสิบ ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความชำนาญในหลากหลายไม่ว่าจะตั้งแต่เป็นเรื่องของระบบที่เรียกว่า Mainframe นะคะหรือระบบที่เรียกว่าเป็นการกระจายเครือข่ายหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า distributed นะคะหรือว่าจนกระทั่งมาถึงแบบนี้ที่เราเรียกว่าแบบ cloud นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าให้ความไว้วางใจจากประสบการณ์ของเราเป็นอย่างมาก แล้วก็มั่นใจใน Product ที่เรา launch ในวันนี้ค่ะ
Today, we see business demanding immediate response to changing business needs, and what the C A provides is the ability to quickly address those needs through our cloud solutions.
ในปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าความต้องการของทางด้านธุรกิจเนี่ยต้องการให้ตอบสนองอย่างรวดเร็วอย่างทันที ซึ่งทาง ซี เอ Technologies เนี่ยมีความมั่นใจว่า Cloud Technologies ของเราเนี่ยสามารถช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองทางด้านธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าทันทีค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเทคโนโลยีนะคะของ ซี เอ นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าโหยตอบสนองทุกความต้องการจริงๆค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ แล้วไปพบกับช่วงหน้านะคะในช่วงของ ไอ ที High Tech ค่ะ
เมื่อพื้นดินเสื่อมสภาพแบบนี้เพราะถูกสารเคมีทำลาย ถึงเวลาแล้วที่เราจะช่วยกันพลิกฟื้นเกษตรกรไทย ให้เขียวชอุ่มกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง เลือกใช้ โอ ทู ฟลาเวอร์เจน พืชผักผลไม้ใช้ได้ทุกชนิด ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เปลี่ยนวิถีชีวิตให้ร่ำรวยด้วย โอ ทู ฟลาเวอร์เจน เท่านั้น
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
ไอ เอ็น ที วี ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการจับคลื่นไอทีในช่วงของ ไอ ที High Tech ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะผู้พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่งานเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดค่ะของบริษัท เอฟสันประเทศไทยจำกัดนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการนะคะของกลุ่มเป้าหมายจริงๆค่ะ ในเรื่องของการปริ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปริ้นโปสเตอร์นะคะ การปริ้น inkjet การปริ้นทุกสิ่งอย่างค่ะที่นี่เขาทำได้จริงๆค่ะ แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศภายในงานก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะบูจะไปสัมภาษณ์ถึงนวัตกรรมตัวนี้กันค่ะ
มากขึ้นอีกเพื่อสร้างความแตกต่าง กับสินค้ายี่ห้ออื่นๆนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนฉลากหรือทำให้มีเรียกว่า shorter run เนี่ยคือทำ cycle มันมันไม่ใช่ฉลากนี้ก็ต่อไปเรื่อยๆมันจะมีแพ็กเกจนี้รสนี้รสหมูรสไก่รสอะไรออกมาเยอะแยะมากมายนะครับฉะนั้นการพิมพ์ที่สามารถเปลี่ยนได้รวดเร็วในเวลาอันสั้นเนี่ยกับการทำ customize การทำ label ต่างๆเนี่ยจะมีผลประโยชน์มีประโยชน์ในการการทำตลาดอย่างมากนะครับ อันที่สองการทำเรียกว่า วัสดุเรียกว่าอะไรบรรจุภัณฑ์นะครับก็มีการ เรียกว่ามีการทดสอบมีการเปลี่ยนไปอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในกลุ่มสินค้าเนี่ยในการ launch ออกมาเนี่ยจะมีการเรียกว่าแต่ละแต่ละฉลากหรือแต่ละบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็จะตอบสนองผู้เป็น user คนละอย่างกันฉะนั้นการที่จะ customize การการแพ็กเกจหรือ label เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะสามารถช่วยให้การทำการตลาดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อันที่สี่เนี่ยถ้าเป็นระบบดิจิตอลเนี่ยท่านสามารถ run number run serial number เพื่อเหตุผลเรียกว่าความปลอดภัย หรือว่าเพื่อเหตุผลในการเอ่อเรียกว่า running number คือถ้าเกิดพิมพ์แบบแท่นพิมพ์ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะครับถ้าพิมพ์ระบบดิจิตอลเนี่ยสามารถ running number หรือว่าตรวจสอบว่าปลอมไม่ปลอมพิมพ์แล้วเท่าไหร่เนี่ยก็คือทำ running number ได้นะครับ อันที่ห้าครับเป็นส่วนสำคัญมากคือจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ inkjet เนี่ยสามารถพิมพ์บน media ต่างๆได้นะครับเครื่องพิมพ์ inkjet อย่างนี้ที่เห็นนะครับพิมพ์บนพลาสติกพิมพ์บนฟอยล์พิมพ์บน กระดาษพิมพ์บนไวนิลคือการตอบรับของ media หรือว่าสื่อปีที่แล้วทั้งยี่สิบสี่นิ้วสี่สิบสี่นิ้วรวมถึงหกสิบสี่นิ้วมาเพื่อตอบสนองในการเชิงพาณิชย์นะครับก็คือเอาไป ใช้ที่มันไม่ได้volume แบบอุตสาหกรรมนะครับในเชิงพาณิชย์หมายถึงเป็นรับจ้างพิมพ์เล็กๆน้อยๆหรือว่าอะไรหรือว่าใช้ในการเรียกว่า in-house production ต่างๆเนี่ย เอปสันก็ออกมาเรื่อยๆนะครับจนปีนี้ตอนนี้เนี่ยเราออกมาอีกสองรุ่นนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์กับเก้าแปดเก้าศูนย์นะครับรวมถึงวันนี้เนี่ยเราก็เปิดตลาด industry นะครับเครื่องพิมพ์เชิงอุตสาหกรรมอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับด้วยตัว Showcase สี่ศูนย์สามสามนะครับ แล้วเราก็เรียกว่า commit ตัวเองว่าเราเราจะใช้เทคโนโลยีของ Micro Piezo เนี่ยเข้าไปใน ใน ต่อยอดในการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาเพราะว่าเรายังมั่นใจนะครับเทคโนโลยีของ inkjet ของเราเนี่ยก็ยังให้ความภาพพิมพ์หรือคุณภาพงานพิมพ์ที่ดีที่สุดนะครับตอบสนอง คุณภาพรวมถึงเรียกว่า การใช้งานของ end user ได้ดีที่สุดนะครับ
Easily outperforms analog presses in short-run job efficiency. Introducing the Epson SurePress L forty thirty-three A Digital Label Press. Operate can be quickly selected via a touch panel. With far fewer moving parts than an analog press, maintenance downtime is low and press utilization is high. Job and version changes are easy to make because there are no plates to change or ink ducts to clean. Freed from plate mounting and extensive make-ready, you waste less substrate and ink. Offering unparalleled efficiency for short-run label printing, the Epson SurePress L forty thirty-three A is a powerhouse of print production. Epson SurePress A Q ink uses innovative resin-coated pigments that assure high quality even when printing on uncoated substrates. Fast-drying aqueous pigments maintain vividness over time. The six color inks include green and orange and can reproduce an impressive color gamut, optimizing color reproduction accuracy and brand color matching. Epson inkjet and micro piezo head technologies assure ultra-precise dot formation and placement, smooth gradations, sharp text, accurate barcode reading, and consistent print quality. To assist drying, the platen is heated. Two-stage fan drying firmly fixes the pigments for maximum ink adhesion and color fastness. Full spot color support, sophisticated color management, easy operation, high quality, cost efficiency. The Epson SurePress L forty thirty-three A. Epson.
จะใช้หัวพิมพ์ล่าสุดทั้งหมดก็คือตัว Micro Piezo ที เอฟ พี หรือว่า Thin Film Thin Film ข้อดีของมันก็คือว่ามันจะมีความทนทานขึ้น แล้วก็คือมีความละเอียดขึ้น เพราะมันมีการเคลือบฟิล์มที่พื้นสัมผัสของหัวพิมพ์ นะครับทำให้มันมีความละเอียดแม่นยำขึ้น แล้วก็ควบคุมการสั่นไหวของหัวพิมพ์ เนื่องจากว่าหน้ากว้างที่ใหญ่เนี่ยเวลาเคลื่อนหัวพิมพ์มันจะใช้แรงเยอะ หัวพิมพ์อาจจะแกว่ง ในจังหวะที่ไม่ไปยิงหมึกที่เราต้องการได้ นะครับแต่ตัวนี้ก็จะมีตัวควบคุมการสั่นไหวของหัวพิมพ์ด้วย แต่เดิมเวลาเขาทำงาน exhibition แบบนี้นะครับ ก็คือเขาจะทำงานแค่สี่คูณหกประกอบประกอบกันเป็นรูปคอลลาจ แล้วก็ไปจัดแสดงที่ museum เขามีสตูดิโออยู่ที่ ฝรั่งเศสที่ปารีสกับที่ไมอามี่นะครับ แต่เดิมนี้คือเขาส่งให้เขาทำส่งคนอื่นทำนะครับ แล้วก็เวลาทำส่วนใหญ่ก็คือทำแค่สี่คูณหกแล้วประกอบเป็นภาพใหญ่แล้วก็เป็นติดแสดง นะครับ แต่ด้วยเครื่องตัวนี้ก็คือทำให้เขา เอ๊ะมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เขาสามารถที่จะเอาภาพเขามาทำเองได้ แล้วก็ไซส์ที่ปัจจุบันนี้ก็คือเขาใช้ไซส์ประมาณ ยี่สิบสี่คูณสามสิบหก ในการจัดแสดงหนึ่งงาน แล้วก็ในเมืองนอกก็เป็นกลายเป็นงาน art ไปแล้ว ก็มีราคาที่สูงนะครับ แต่ด้วยเครื่องโปรกราฟิกก็สามารถที่จะตอบโจทย์เขาได้ นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะผู้จะพาคุณผู้ชมค่ะมาพูดคุยถึงตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนั่นเองค่ะและผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับผู้ยืนอยู่ข้างๆแล้วค่ะนั่นก็คือคุณยันยงมุนีมงคลธรค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยขอถามนิดนึงถึงนวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุดนี้จุดเด่นของเขานี่คืออะไรอะ
อ๋อตัวนี้เป็นปรินเตอร์ในเชิงเรียกว่าอุตสาหกรรมนะครับ เป็นตัวแรกของ Epson ที่เปิดตัวขึ้นมาเพื่อ
ค่ะ
พิมพ์ฉลากกับการพิมพ์
ค่ะ
packaging นะครับ
อืม
คือการพิมพ์ฉลากเนี่ยเดี๋ยวสมัยก่อนเนี่ยต้องพิมพ์ที่ปริมาณมากๆ พิมพ์เป็นแสนดวงถึงจะคุ้ม
อืม ค่ะ
สมัยนี้เนี่ยถ้าด้วยเครื่องของ Epson รุ่นใหม่เนี่ย
อืม
ท่านสามารถสั่งพิมพ์ทีหนึ่งร้อยดวง ห้าสิบ ดวง หรือว่าพันดวง โดยต้นทุนต่อแผ่นเนี่ยเป็นต้นทุนที่
อืม อืม
ต่ำมากนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับงานที่เรียกว่าปริมาณน้อยๆ
อืม
อย่างเช่นสินค้า โอท็อป นะครับหรือต้องการเปลี่ยนเรียกว่า
อืม
customize หรือการเปลี่ยนฉลากได้โดยบ่อยๆ
อืม ค่ะ
และขึ้นกับโปรโมชั่นหรือการรสชาติต่างๆได้
ค่ะอันนี้เรามีกลยุทธ์การบุกตลาดยังไงบ้างคะ
นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าที่เรียกว่าเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับ เราจะไปกับทาง partner นะครับคือคู่ค้าเราที่อยู่ในอุตสาหกรรมการลงพิมพ์อยู่แล้วนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็มีการเรียกว่าพาไปดูงานนะครับ แล้วก็มีการอธิบายสัมมนาหรือหรือ โปรโมชั่นต่างๆในเรื่องของราคาหรือ packaging หรือรวมถึงการเรียกว่าการเงินนะครับโปรโมชั่นทางด้านการเงินหรือ
ค่ะ
financial package ต่างๆ
อืมแล้วอย่างในเรื่องของคู่แข่งตรงนี้ถือว่าสูงไหมอะคะ
ตัวที่เป็นตลาดใหม่จริงๆที่มาแทนที่เรียกว่าตลาดเรียกว่า
อืม
conventional นะครับที่เครื่องพิมพ์ระบบปกติ
อืม
คู่แข่งในตลาดนี้เรียกว่ายังใหม่มากยังยังเรียกว่าเราเป็นเรียกว่า
ค่ะ อืม สูง
ครับครับอันนี้เป็นเรื่องเรียกว่าเรา create ตลาดใหม่
อืม
นะครับเราเปิดเปิดตลาดใหม่ขึ้นมาฉะนั้นคู่แข่งเราคือเครื่องพิมพ์สมัยเก่าที่ต้นทุนค่อนข้างแพง
ค่ะ ค่ะ
เราพยายามจะเปิดตลาดใหม่ขึ้นมานะครับงั้นคู่แข่งก็ยังไม่ได้มีอะไรมากในในตลาดนี้นะครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าเปิดตลาดขึ้นมาใหม่ตรงนี้เรามีการสร้างแบรนด์หรือประชาสัมพันธ์ไงบ้างคะให้คนทั่วไปได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นอะ
โอเคครับตัวนี้เราก็ได้ไปออกงานนะครับจริงๆเราไปออกงานทั่วโลกนะครับในงานแฟร์ใหญ่ๆนะครับในงาน
ค่ะ ค่ะ
exhibition ในเรื่องการพิมพ์เนี่ยทั่วโลกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับรวมถึงการประชาสัมพันธ์ในสื่อต่างๆนะครับรวมถึงการสัมมนานะครับกับเรียกว่า
อืม อืม ค่ะ
potential customer หรือว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็นเป้าหมายเรานะครับ
อืมอยากให้พูดถึงความเชื่อมั่นนิดนึงค่ะที่ทำให้ผู้บริโภคมอบความไว้วางใจให้กับเราอะ
นะครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับ Epson เป็นแบรนด์ที่
ค่ะ
ก่อตั้งมานานนะครับมีความเรียกว่าชื่อเสียงในเรื่องของ
อืม
คุณภาพกับความคงทนนะครับเราเป็นบริษัทที่มีเรียกว่าเทคโนโลยีของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นการผลิตสินค้าเราเนี่ยคำนึงถึงคุณภาพเป็นหลักการใช้งานเป็นหลักนะครับฉะนั้น
อืม อืม
ผู้บริโภคไว้ใจได้ว่าสินค้า Epson เนี่ยจะสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคด้วยคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ
อ๋อฝากการเลือกซื้อปรินเตอร์นะครับจริงๆเราอยากพูดถึงอันนี้รวมๆละไม่ได้สินค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมอย่างเดียวนะครับการเลือกซื้อปรินเตอร์เนี่ยควรจะดูถึงเรียกว่าประสิทธิภาพรวมในการใช้งานนะครับควรจะไปดูตัวจริงอย่าไปดูแค่แคตตาล็อกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การพิมพ์จริงๆหรือว่าต้นทุนต่อแผ่นหรือว่าราคาเครื่องเนี่ยควรจะดูทั้งภาพรวมไม่ใช่ดูจุดใดจุดหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นเกร็ดของการเลือกซื้อปรินเตอร์ทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ อ้าวเป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่านี่เลยตอบโจทย์ทุกความต้องการของกลุ่มเป้าหมายจริงๆเลยค่ะสำหรับเครื่องปริ้นของ Epson นี่นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะน่าเสียดายเวลาของรายการจับคลื่นไอทีหมดลงแล้วค่ะส่วนสำหรับสัปดาห์หน้านะคะบูจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดความเคลื่อนไหวนะคะกับไอทีในเรื่องไหนนั้นต้องคอยติดตามค่ะสำหรับวันนี้บูและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ